มาแล้วด่วน 20 จังหวัดวันนี้พายุฤดูร้อนเข้าไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเช้าวันพุธที่ 22 มีนาคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 20 จังหวัด โดยแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงหรือพายุฤดูร้อนประจำวันพุธที่ 22 มีนาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน 20 จังหวัด เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก สุโขทัย แพร่ น่าน กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี เลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม และนครราชสีมา ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าได้ในบางพื้นที่ โดยขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตก หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรในช่วงนี้ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับจากบริเวณความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จะทำให้มีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมและมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน และปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนคือจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก ส่วนพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนจะมีลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนเคลื่อนเข้ามาปกคลุม สาเหตุและปัจจัยดังกล่าวจึงทำให้มีพายุฤดูร้อนเข้ามานะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่ร้อน รวมถึงระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากลมที่พัดเข้ามาปกคลุมมีกำลังอ่อน ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย เนื่องจากมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุม ทำให้มีการระบายอากาศได้ดีขึ้น พยากรณ์พายุฤดูร้อนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 10% ของพื้นที่ จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ แพร่ สุโขทัย ตาก น่าน เพชรบูรณ์ และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 19-26 องศา และสูงสุด 34-40 องศา จากลมตะวันตก ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ 10% ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองบัวลำภู หนองคาย ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศา และสูงสุด 38-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อน จนถึงร้อนจัด รวมถึงจะมีฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวัน จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 10% ของพื้นที่ จะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากเน้นอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครสวรรค์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 36-40 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฤดูร้อน ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นสระแก้ว จันทบุรี ชลบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 32-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีอากาศร้อน จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 32-38 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-26 องศา และสูงสุด 31-35 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 10% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา ภูเก็ต สตูล กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 34-37 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะค่อยๆลดลงตามลำดับ 23 จนถึง 25 มีนาคม 2566 ในช่วงเช้า หลังจากนั้นในช่วงบ่ายวันที่ 25 มีนาคม จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ 25 จนถึง 29 มีนาคม 2566 โดยจะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออก หลังจากนั้น 30-31 มีนาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลง แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ บริเวณภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ทางตอนบน ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ และประกาศคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ